ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วง ค่ำๆนะคะ วันนี้เย็นๆ วันนี้พี่เพ็ญมีออเดอร์พริกบ้านค่ะ 40 บาท พี่เพ็ญก็เลยมาเก็บ พริก ส่งลูกค้ากัน <laughs> ก็ พรุ่งนี้วันเสาร์พี่เพ็ญไม่ได้ไปตลาดนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้โควิด รุนแรงเหลือเกินค่ะ สายพันธุ์อินเดียน่ะเอเดลต้าอะไรนั่นน่ะ ไม่ไปดีกว่า อยู่บ้านเก็บพริกขายได้น้อยก็ยังได้ตังค์เนาะ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็ผสมกันไปค่ะ พริกพี่เพ็ญอินทรีย์ 100%นะคะ 20 บาท 20 บาท เมื่อกี้ไปส่งลูกค้า 20 ในหมู่บ้านค่ะ น้องช่วยซื้อ พอดี ญาติเห็นกันเลยว่าเอาด้วย 20 บาท นี่แหละค่ะ พริกบ้านเรา พันธุ์พื้นบ้านพริกหรือพริกกะเหรี่ยงหรือเปล่าเขาเรียก ปลูกง่ายค่ะ แต่ว่าดูดิ ฝนแรงมาก ปลูกง่ายแต่ว่า ตัวหนอนนะคะหนอนมันชอบเจาะ แต่พี่เพ็ญก็ไม่ฉีดอะไรหรอกปล่อยธรรมชาติเลย เจาะก็เจาะไปอาศัยว่ามีเยอะค่ะ ให้มันเจาะไป หนอนชอบเจาะ นี่เม็ดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเขาคง พูดปากต่อปากละค่ะทีเนี้ย ว่าพี่เพ็ญมีพริกขายเนาะ <laughs> ก็จะได้ขายเช้าหนึ่งได้สัก100ก็ยังดี เดี๋ยวจะปลูกเพิ่มอีกค่ะ โคตรมีความสุขเลยแต่มันลำบากตอนเก็บนี่แหละค่ะพี่เพ็ญไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบอย่างเงี้ยค่ะ ช้าๆอย่างเงี้ย ใช้สมาธิอย่างเงี้ย พี่เพ็ญไม่ค่อยชอบเลย ตอนนี้หมดตั้งนานแล้วถ้าพี่เพ็ญขยันเด็ดไปวางตามร้านค้า ก็ไม่ได้ไปขายของก็เอาจากพริกสัก100นี่เนาะ เอาจากเชอรี่สัก100ได้แล้ว200 <laughs> เชอรี่ มันแรงค่ะเชอรี่ก็ไม่ติดลูกเหมือนกัน มันเป็นถอดระบบน้ำหมดแล้ว ปีหน้าเดือนกรกฎาพี่เพ็ญใจยังไม่ถอดระบบน้ำหรอกค่ะ โอ้เป็นอย่างนี้แย่เลย โอเค ดกจริงๆพริกพี่เพ็ญ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเพ็ญให้ดู นี่ สวยๆเลยค่ะปลอดสาร มือขอโทษนี่ค่ะเห็นไหม เยอะเลยค่ะ ต้นนี้สูงกว่าพี่เพ็ญให้ดูพี่เพ็ญ154 153ดูดิ ต้นพริกอย่างสูงเลยค่ะ ก็เนี่ยแหละเป็นอีกอันหนึ่งที่มีรายได้แต่ยังไม่ได้เก็บสักทีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บ พรุ่งนี้จะเก็บให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะดูดิ มองไปตรงไหนก็มีแต่พริกเลยเห็นไหม เป็นแต่พริกเลย ดกมากๆเลย โอ้นี่เห็นไหมคะ ขาวโพลนไปหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บส่งเขาอีก สวยๆเลยค่ะอู้ตรงนี้สุกเยอะแยะเลย พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเก็บพริกนี่แหละค่ะ นะคะ โอ้ ขาวโพลนเลย โอเคเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญสวัสดีค่ะ